สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเมาส์ทีวีนะครับผมติดตามติดชีวิต BlackPink กันสักหน่อยโดยเฉพาะ jennie นะครับผม jennie เขาเรียกว่าผมเรียกว่าสาวน้อยหน้าหยิกแก้ม หน้าหยิกแก้มหน้าหยิกแก้มนี่แน่นี่แน่เลยทีเดียวนะครับผมเป็นเรียกว่าผม เธอน่ารักในแบบของเธอแล้วก็มีความน่ารักคือแก้มเธอมีเสน่ห์ตรงไหนรู้ไหมคือส่วนตัวผมนะผมมองว่าแก้มเธอหน้าหยิกมากๆแก้มเธอเนี่ยหน้าหยิกมากๆเลยนะครับผมน่ารักเลยทีเดียวนะครับผมหลังจากที่เปิดตัวเขาเรียกว่าเปิดตัว Channel ส่วนตัวChannel เขาเรียกว่า Channel Official ของตัวเองนั่นเองครับชื่อว่า jennie ถ้าผมอ่านผิดต้องขอไปนะ เจนนี่ jennierubyjane official หรือเปล่า ชื่ออาจจะ อ่านยากนิดนึงนะผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องภาษาอังกฤษคลิปแรกที่เปิดตัวไปก็คือ Hello World from Jennie สวัสดีชาวโลกเนี่ยจาก jennie นะจ๊ะนี่ jennie นะคะอะไรอย่างนั้นนะครับผม น่ารักอะ น่าหยิกแก้มเหลือเกินมันเขี้ยวมันเขี้ยวอะไรอย่างนี้นะครับผม ที่เปิดรายได้สื่อเกาหลี ก็ได้เขาเรียกว่าคาดการณ์เรื่องของรายได้ว่า ในส่วนของรายได้ช่อง YouTube ของเธออะ ที่เปิดตัวไปเนี่ยนะครับผมว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมส่องรายได้ยูทูบเบอร์ jennie นะครับผม BlackPink หลังยอดวิวพุ่ง 17 ล้านตอนนี้ไม่ใช่ 17 ล้านแล้วดิ ล่าสุด 21 ล้านแล้วนะครับผมคลิป แรก ที่ทางน้อง jennie เปิดตัวไปมีผู้ติดตามทะลุไปถึงตอนนี้ น่าจะเยอะเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขอดูอัปเดตล่าสุดแล้วกันเนาะอัปเดตล่าสุดคือ 4,660,000 คน 4,660,000 คนประมาณนี้โดยประมาณนะโดยประมาณนะยอดวิวคลิปแรกของเธอก็คือHello World from Jennie เนี่ย 21 ล้านวิวละนะครับผม 21 ล้านวิว คลิปก่อนผมอัปเดตไปผิดพลาดต้องขอประทานอภัยด้วยนะว่าเอ้ยผู้ติดตาม 21 ล้านไม่ใช่ครับอันนั้นยอดวิวเนาะ ยอดวิวนั่นเองนะครับผม มาส่องรายได้หน่อย ส่องรายได้หน่อยส่องรายได้ของทาง jennie กันหน่อยว่าเป็นอย่างไร jennie ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอเปิดเพลงคลอคลอหน่อยเปิดเพลงคลอคลอให้แบบว่าให้มันมี มันมีสีสันนิดนึงเนาะมีสีสันนิดนึง เอาเพลงซึ้งๆแล้วกัน รายได้ก็ jennie ช่อง Channel Official ของทาง jennie ก็คือ jennierubyjane นะครับผมอ่านผิดหรือเปล่าวะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ jennie ลูบี้ลูบายหรือว่าลูบี้อะrubyjane official Official ก็คือเป็นช่อง YouTube ของไอดอลตอนนี้เป็นเน็ตไอดอลไปละ เป็นเน็ตไอดอลสาว <laughs> เจนนี่ BlackPink นะครับที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อ Channel ของเขาอะเปิดตัวเมื่อประมาณวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่อย่างต่อเนื่องหลังมียอดผู้ติดตามนะครับ1 ล้านคนภายในเพียง 11 ชั่วโมงเท่านั้น พระเจ้า โอ้ยูทูบเบอร์ทั่วไปนี่คือโอ้กว่าจะได้ผู้ติดตามผ่านเกณฑ์ YouTube ผ่านเกณฑ์ YouTube 1,000 ผู้ติดตามขึ้นไป 4,000 ชั่วโมง โอ้โห ใช้เวลา เป็นครึ่งปีบางคนก็เป็นปีนะแต่มีผู้ติดตามใช่ไหม แต่อันนี้ใช้เวลาไม่ถึงวันอะ ผู้ติดตามเป็นล้านอะโอ้ผ่านเกณฑ์รายได้อย่างสบายๆ โดยเจ้าตัวนะครับ สามารถคว้า ทั้งปุ่มเงินและปุ่มทอง จาก YouTube ในวันถัดไปหลังจากเปิดช่องได้ไม่นาน <laughs> พระเจ้า คือกว่าจะเขาเรียกว่าโล่ คือ100,000 sub จะได้1โล่เงินใช่ไหม แล้วก็1 ล้าน sub จะได้โล่ทอง ถ้า10 ล้าน 10 ล้าน sub จะได้โล่เพชร คือโอ้พระเจ้า แค่วันสองวันน่ะ เธอได้ไป <laughs> โล่เงินผ่านได้โล่เงินได้โล่ทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เธอนี่สุดยอดจริงๆนะฮะ ก็ทั้งยังนะครับ ยืนแท่นนะครับ ช่องยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามภายใน 24 ชั่วโมง แรกมากที่สุด เป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของ YouTube ด้วยนะ โอ้โห หลังมีผู้ติดตามถึง 1.75 ล้านคนใน 24 ชั่วโมงแรกนะครับผม คือเปิดมาวันแรก เปิดมาวันแรกสุด โดยผู้ที่ ได้อันดับ 1 ได้แก่ช่อง YouTube ของนักร้องชาวอเมริกันชื่อว่า มาเลล่า เมนดอนค่าเหรอ เมนดอนค่าหน้าตาประมาณไหนวะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าตาประมาณไหนเอ่ย ผมไป search ใน Google แบบ real time เลยนะเนี่ย คืออันดับหนึ่งของนักร้องชาวอเมริกันครับผม ซึ่งมีผู้ติดตาม 1.8 ล้าน โอ้โห ห่างกันประมาณ 50,000 เอง 1.8 ล้านคนภายใน 24 ชั่วโมงครับ เป็นอันดับ 2 โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ โอ้พระเจ้า เธอนี่เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆนะฮะหลังเปิดตัวไปได้ไม่นานนะช่อง YouTube ของ jennie ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก มีแฟนๆพากันเข้าไปกดติดตามพร้อมรับชมคลิปวิดีโอคอนเทนต์แรกของเธอ Hello World from Jennie ซึ่งปัจจุบัน ช่อง YouTube ของ jennie มีผู้ติดตามนะครับผมตอนนี้ผมอัปเดตให้ล่าสุดเลย มากกว่า 4,660,000 คน โดยคลิปแรก มีผู้เข้าชม สูงถึง 17 ล้านวิวตอนนี้ 21 ล้านวิวละ 21 ล้านวิวละณวันนี้ณวันที่ 23 นะวันที่ 23 มกราคมนะ 2564 หรือว่า20121 นั่นเองนะครับผมณเวลาเนี้ยณเวลาบ่ายโมงกว่าๆบ่ายโมงแก่ๆเนี่ยผมอัปเดตให้นะ หลังจากเปิดตัวได้เพียง 5 วันเท่านั้นนะครับ ล่าสุดสื่อเกาหลีนะ สื่อเกาหลีที่ผ่านมานะครับผมวัน 20 ต้นๆที่ผ่านมาสื่อเกาหลีสำนักข่าว Newspeak นะครับ Newspeak Newpix ก็ได้ทำการประเมินรายได้จากช่อง YouTube ของ jennie นะครับโดยอ้างจากข้อมูลของ Konox Influencer นะครับผม Knox Influencer นะครับโดยคาดว่า jennie จะได้รายได้จากช่อง YouTube อย่างน้อย900 ล้านวอน ต่อเดือน900 ล้านวอนต่อเดือนนะครับผม ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ24 ล้านบาทต่อเดือน โคตรเยอะ24โดยอันนี้ข้อหาจากค่าเฉลี่ยแล้วกันเนาะค่าเฉลี่ย ถั่วๆไปนะมัน บางเดือนมันอาจจะลดมากน้อยไม่เท่ากันนะครับนะครับผม24 ล้านบาทต่อเดือนโอ้โหพระเจ้านะครับ เยอะมากนะครับสาวน้อยคนนี้นะ น่ารักมากน่ารักสุดๆๆเลยเนี่ย เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่แก้มหน้าหยิกน่ารักน่าชังหน้ามันเขี้ยวมากๆเลยทีเดียวสำหรับผมนะ มันเขี้ยวเธอเหลือเกินน่ารักสุดๆนะครับผมโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ